สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวันเลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ปกรณ์ภักดีธรรมได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะมาพูดถึงทนายช้างดาว ช้างดาวที่แปลว่าเกิบ ก่อนหน้านั้นเราจะเห็นทนายท่านนี้เล่นทนายอุทัยในเรื่องราวต่างๆ ที่วิเคราะห์เรื่องคำร้องที่ว่าจะต้องอุทธรณ์หรือไม่อุทธรณ์ ช่างพอพาน ไม่ต้องไปอุทธรณ์อะไร แต่ทนายช้างดาวบอกว่าจะต้องอุทธรณ์นู่นอุทธรณ์นี่นั่น ท้าทนายอุทัยว่าดีเบตกันไหม สุดท้ายมาคำตอบชัดเจนคือไม่จำเป็นต้องอุทธรณ์ เห็นไหมขนาดทนายอุทัยโดนบูลลี่ว่านั่นนี่ ด้วยความเป็นเนติบัณฑิต การดูอะไรมีวิสัยทัศน์และมุมมองที่ไกลกว่าทำให้ชนะมาแล้ว ถึงแม้จะชนะก็หาว่าเขาไม่เก่ง สู้ไม่ได้ เถียงไม่ทัน แต่ไม่เก่งเนี่ย เก่งกว่าคุณเยอะ คุณวิเคราะห์ให้ถูกเหมือนเขาสักเรื่องสิ ต่อมาเรื่องน้องสาวทนายอุทัย ทนายนง เขาหาว่าการวิเคราะห์คดีน้องผลไม้ที่ดาวอังคาร เป็นลักษณะที่ว่าอวยแต่จำเลย อวยลุง ขาดซึ่งข้อเท็จจริง เน้นไปเพื่อที่จะอวยจำเลยอย่างเดียว เมื่อผมฟังแล้วการที่ทนายนงเขาวิเคราะห์ เขาวิเคราะห์ไปตามลักษณะที่เกิดขึ้น ตามรูปของคดี วิเคราะห์ได้ดีมากๆ ในมุมมองของผม ประชาชนเราได้ความรู้ ถึงแม้ว่าสิ่งที่เขาอ้างอิงมาน่ะทางฝั่งลุงพลก็ไม่ผิด ก็เขาเชื่อมั่นในลุงไง ตามหลักฐานคุณก็เอาไปบูลลี่ว่าเขาน่ะ พูดไปเรื่อย ไปน้ำไหลไฟดับ สงสัยน่ะไม่ได้คุยมานาน อยากจะคุยเหลือเกิน แม้ตัวคุณน่ะก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ไม่เห็นคุณวิเคราะห์อะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ คดีนี้ เอาอีกแล้ว พอสายๆมาน่ะมีการพูดถึงว่าซุปเปอร์แปะ หมายถึงทนายนิทัศน์ พูดมาสามคนเขาเล่นกับเนติบัณฑิตสามคนเลย ทั้งที่เขาน่ะยังไม่ได้เป็นเนติบัณฑิต ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้อย่างนี้ครับ ขนาดน้าตอเต่าน่ะยังไม่ถูกกับนางกุลาเลย ขนาดเป็นพี่น้องกันแท้ๆยังไม่ถูกกันเลย นับประสาอะไรกับสายลับหนึ่งศูนย์หนึ่ง ผมไม่แปลกใจหรอก น้าต่อเต่าน่ะนี่ก็ร้ายยังไม่ถูกกันเลย เป็นพี่น้องกันแท้ๆ พวกมึงน่ะทำอะไรรู้อยู่แก่ใจ ไอ้คนที่น่าสงสัยน่ะมึงไม่สงสัย มึงกลับมาสงสัยคนที่เคยช่วยครอบครัวมึงในยามที่มึงลำบาก ในยามที่มึงน่ะไม่มีตังติดตัว แม้แต่บาทเดียว ยามที่ลูกมึงป่วย ยามที่มึงไปธุระน่ะใครเป็นคนเลี้ยงลูกมึงนะนางกุลาใจบาป วันนี้มึงออกมาพูดแบบนี้มึงแม่งชั่วพูดไม่มีสติพูดเพื่อเอาคอนเทนต์พูดเพื่อเรียกสติกเกอร์ เอฟ ซี อยากรู้ไหมว่าทำไมมันถึงต้องถีบหัวส่งสายลับหนึ่งศูนย์หนึ่งออกเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังความจริงอยู่ตรงนี้ ที่มันถีบหัว สายลับหนึ่งศูนย์หนึ่งออกเพราะว่าสายลับหนึ่งศูนย์หนึ่งมันล่วงเกินคำสั่งของมัน สายลับหนึ่งศูนย์หนึ่งอยากจะรู้อะไรบางอย่างแต่นางกุลาใจบาปดันรู้ทันสายลับสายสืบน่ะสืบอะไรไม่รู้แต่นางกุลาดันรู้ทันเลยน่ะ เลยถีบสายลับทิ้ง เพราะสายลับนั้นพยายามสืบอะไรสักอย่างแต่นางนี่น่ะไหวตัวทัน มันมีความลับซ่อนอยู่ มึงระแวงแม้กระทั่งพ่อตัวเอง ระแวงแม้กระทั่งแม่ตัวเอง ระแวงแม้กระทั่งลูกตัวเองทุกวันนี้น่ะ มึงน่ะก็ระแวงไอ้แป้ง แต่มึงน่ะสร้างภาพว่ารักกันระแวงทุกอย่างอีกไม่นานหรอกลูกมึงนี่แหละจะออกมาแฉมึงเองความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับคือวันนี้ผมเห็นอยู่คลิปหนึ่งมีแอดมินส่งมาให้ผมคลิปของนางกุลาใจบาปที่นางไลฟ์สดพูดอยู่คำหนึ่งว่าอีกไม่นานลุงเราจะติดคุก คงจะไม่ได้สร้างห้องน้ำ หรือคงจะ ไม่ได้สบาย คงไม่ต้องเหนื่อยถ้าอยู่ในคุกน่ะมีงานให้ทำความหมายง่ายๆก็คืออีกไม่นานที่พูดว่าลุงจะติดคุกสิ่งที่นางพูดคำนี้นางกุลาใจบาปทำร้ายจิตใจพวกเราทำให้พวกเรานั้นเห็นว่าผู้หญิงคนนี้มีจิตใจที่อิจฉาริษยา อิจฉาที่ลุงสร้างแลนด์มาร์คสำเร็จอิจฉาป้าที่ป้าทำทุกอย่างสำเร็จ อิจฉาทุกเรื่องวันนี้น่ะก็ออกมานั่งไลฟ์สดพูดกระแนะกระแหนแซะเพื่อจะให้ลุงและป้าตอบโต้ กับคำว่าที่บอกอีกไม่นานมันก็จะไม่เหนื่อยละ อาจจะได้กำไลข้อมืออาจจะต้องเข้าไปอยู่ข้างในคงจะได้ไม่ต้องมาสร้างห้องน้ำคงจะไม่เหนื่อยละ ความหมายของมันคืออีกไม่นานลุงก็คงจะติดคุก คำพูดเชี่ยๆคำนี้น่ะมึงมันรู้อยู่แก่ใจนางกุลามึงมาพูดกล่าวหากันแบบนี้แซะลุงกับป้ามึงพูดได้ยังไงว่าอีกไม่นานน่ะลุงจะติดคุกสบายจะได้ ไม่ต้องสร้างห้องน้ำระวังโจทก์จะกลายเป็นจำเลยเรื่องที่พูดคือที่ดาวอังคารมันพูดเพื่อให้ลุงตอบโต้มันเพื่อจะมีคอนเทนต์เพื่อให้คนและ เอฟ ซี เข้าไปดูมันเราน่ะไม่ต้องเข้าไปดูมันแน่ใจหรือว่าปากพูด คนอย่างมึงน่ะไม่เคยมีความจริงใจให้กับใครซึ่งคนเป็นพ่อเป็นแม่มึงน่ะก็ยังโกรธเกลียดเขาความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับประเด็นที่ออกมาพูดวันนี้ เป็นเรื่องจากดาวอังคารผมเห็นมันนั่งพูดแล้วผมทุเรศมากเลย รับไม่ได้กับสิ่งที่มันนั่งพูดเม่งเกิบที่ดาวอังคารหรือ โป้งเหน่งที่ดาวอังคาร โยนความผิดให้กับพ่อพระเอกให้กับลุงกับป้าที่ดาวอังคาร พี่ฟังนะครับคดีไม้ไหลลอยที่ดาวอังคารน่ะ ไม้ไหลตามคลองมาพ่อพระเอกดาวอังคารเอาขึ้นมาพี่ยังสู้คดีแพ้เลย มึงน่ะยังมีหน้ามานั่งพูดนั่งมโนอีกเหรอ มึงไม่ละอายใจมึงบ้างเลยเหรอ หัดละอายใจบ้างเหอะ มึงน่ะทำอะไรมึงรู้อยู่แก่ใจ คดีที่ดาวอังคารน่ะอีกคดีหนึ่งที่ลุงคว้าไมค์มา มึงก็ควรจะให้คำแนะนำเขาว่าคดีนี้รับไปเหอะพี่ มึงน่ะยังดึงดันยังให้เขาสู้อยู่ มึงยังมานั่งเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้กับลุงที่ดาวอังคารมึงนี่น่ะเกินเยียวยาแล้ว มึงอยู่กับใครหัวหน้าตายหมดไม่มีใครเอามึงแล้ว ข่าวด่วนล่าสุดไม่มีใครเอาแล้วเขาเอื้อมละอามันทนายความทั่วไปเสียหมดอาแปะยังไม่เป็นทนายยังโอเคแต่นี่น่ะเป็นทนายพูดแบบนี้ทำให้เสียวงการเขาหมดมึงน่ะลาออกเถอะคดีที่ทิ้งมาน่ะหัดกลับไปรับผิดชอบหน่อยอย่าทำให้วิชาชีพหรือวงการทนายเขาเสียทนายดีๆน่ะเขามีเยอะ มีแต่มึงน่ะทำเสียวงการทำอะไรก็แพ้แพ้ ราคาคุยเป็นที่หนึ่ง ข่าวล่าสุดน่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเอื่อมระอาจริงๆมันเกินเยียวยาจริงๆ ผมถามว่า อีกคนนึงน่ะสร้างความเจริญให้กับบ้านเมืองอีกคนนึงถ่วงความเจริญให้กับบ้านเมือง คนหนึ่งก็ชนะเอาชนะเอาอีกคนก็ร้องเรียนเอาเรื่องมาร้องเรียน เป็น เอฟ ซี จะเลือกใครล่ะเขาเอื้อมระอากับหมอนี่ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้อย่างนี้ครับ นางกุลาใจบาปผีเข้าองค์ลงอยู่ดีๆก็ออกมาฟาดงวงฟาดงาออกมานั่งพูดถึงเรื่องในงาน ถึงเรื่องรถบัส ที่ว่ารถบัสจะมาสิบห้าคันแต่ช่วงสถานการณ์โควิดเลยมาห้าคันกระแนะกระแหนแซะพี่สาวพี่เขยตัวเอง มึงเป็นอะไรของมึงนางกุลากระแสตกเหรอถึงต้องออกมาเกาะคอนเทนต์เขาเนี่ย เขาไม่ได้ให้ค่าอะไรมึงเลยนะ อีกไม่นานหรอกนางกุลาเดี๋ยวก็จะได้รับกรรมแล้ว มานั่งพร่ำเพ้ออะไรนี่แหละครับธาตุแท้คนของความอิจฉาของนางกุลา อาการมันเป็นยังไงไปพบแพทย์บ้างนะ ไม่มีใครให้ค่า อยู่ๆดีๆน่ะก็ออกมาฟาดงวงฟาดงาฝากถึงนางกุลาใจบาปยอดวิวตกไม่มีใครเล่นคอนเทนต์นางนางเลยออกมาพูดแรงๆเพื่อให้ยูทูบเบอร์รอบโลกมาโจมตีนาง เพื่อให้นางนั้นมีกระแสอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่มีใครเล่นด้วยหรอกสังคมเขาเริ่มตาสว่างแล้ว เกิดอะไรขึ้นในบ้านสามหลัง อย่าโชว์โง่ไม่มีอะไรมาเทียบเขาได้เลย ในใจมีความแค้นอิจฉาริษยาวันๆจ้องแต่เรื่องเดียวจะแซะยังไงให้กระแสกลับมาหากู มึงหมดกระแสไปนานแล้วหยุดเถอะเห็นคลิปมึงแล้วปวดจิตเขาก็อยู่ของเขาเฉยๆเขาไม่เคยไปพาดพิงอะไรเลย มึงน่ะหาเรื่องเขาก่อนไม่มีใครดูหรือยังไง มึงก็พยายามเอาเท้าไปแกว่งหาเสี้ยนเป็นยังไงไม่มีใครให้ค่าไม่มีใครให้ความสำคัญพูดถึงนางกุลาที่ดาวอังคารเขาก็อยู่ของเขาเฉยๆมึงก็ยังแกว่งหาเสี้ยน